สดชื่น หวานฉ่ำอิ่มอิ่มกันอีกแล้วครับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับกราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับก็ยังกลับมาเจอเจอกันกับเบนเทพบอลกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็วันอังคารที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมเมื่อวานนี้ในหน้าช่องที่เบนซ์วางไว้ให้นะครับจะเป็นรอบ สี่ ทีมสุดท้ายในบอลโอลิมปิกนะครับผมใน เก้าสิบ นาทีหอมหวาน หนึ่ง คู่ แล้วก็ขมปี หนึ่ง คู่ คู่ที่หอมหวานจะเป็นทางสเปน ส่วนคู่ที่ทางขมปีจะเป็นเจ้าภาพอย่างฝรั่งเศสนะครับใน เก้าสิบ นาทีทำอะไรกับอียิปต์ไม่ได้เสมอกัน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งก่อนที่ฝรั่งเศสนะครับผมจะมาลัวในช่วงต่อเวลาพิเศษ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที แล้วก็ชนะอียิปต์ไป สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับผมในคู่ชิงชนะเลิศฟุตบอลชายโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ จะเป็นทางกระทิงดุเจอเจอกันกับเจ้าภาพฝรั่งเศสนะครับส่วนเมื่อวานนี้ผลงานที่เบนซ์วางไว้ให้ในหน้าช่องนะครับผมก็ต้องบอกว่าหวานฉ่ำกันสุดๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัวการันตีสองตัว เอส วี พี อย่างทางเอ่อ อาร์เซนอลจูล่านะครับผมของทางบอลรัสเซีย แล้วก็ตัวขนมหวานเน้นการันตีอีกหนึ่งตัวให้ไปอย่างนอร์เจลแลนด์ก็เบียดชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ยังไม่หมดแค่นั้นครับพี่ๆชุดอัลบั้มสามที่เว้นวางไว้ให้เมื่อวานนี้ไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะครับอย่างสปาร์ตักมอสโกวิลล่าโนวาและก็นะครับผมไวกิงเกอร์เลยาวิกนะครับผมปรบมือให้กับความสดชื่นเราหน่อย หวานฉ่ำกันสุดๆเลยวันนี้นะครับในหน้าช่องเบนซ์จัดมาให้อีกเหมือนเช่นเคยสามคู่รู้ก่อนเกมที่เบนซ์คิดวิเคราะห์และคัดสรรมาให้เป็นอย่างดีก่อนที่เราจะไปรับฟังรับชมบทความวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลกับเบนซ์เทพบอลวันนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับใครที่อยากหวานฉ่ำใครที่อยากสดชื่นนะครับตัวเน้นตัวการันตีรวมไปถึงชุดอัลบั้มที่เบนซ์จัดวางไว้ให้นะครับก็เปิดอกเปิดใจเข้ามาได้ครับพี่ๆใครที่กำลังมองหากลุ่มนำบอลเล่นดีๆตอนนี้นะครับมีผู้นำดีๆมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวทางตัวเน้นตัวการันตีสายบอลสด สี่สิบห้า นาทีแรก สี่สิบห้า นาทีหลังหรือ over score เต็มเวลาอยากให้พี่ เอฟ ซี ทุกท่านตัดสินใจเปิดอกเปิดใจมาทำความรู้จักกับเบนเทพงอนและก็มาทำความรู้จักกับทีมงานเทพบอลของเบนได้เลยนะครับการันตีความหวานฉ่ำการันตีความหวานเจี๊ยบเลียบทางด่วนกันอย่างแน่นอนง่ายนิดเดียวครับพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ add ไลน์มาตามนี้ได้เลย at sign บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับอยากเข้ากลุ่มส่วนตัวเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมวันนี้วันอังคารที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสามคู่ที่เบนคิดวิเคราะห์และคัดสรรมาให้เป็นอย่างดีลุยกันเลยดีกว่า เราไปมองคู่แรกรู้ก่อนเกมวันนี้กันก่อนเลยเบนซ์ขออยู่ที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า รอบคัดเลือกนะครับขอหยิบยกคู่ระหว่างสปาร์ตาปาร์คจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเตอัวบูคาเรสต์นะครับคู่นี้คิกออฟเวลาตีหนึ่งตรงเลยนะครับในหน้าเสือคู่นี้ในโจทย์ที่เปิดมาเป็นทางเจ้าบ้านอย่างสปาร์ตาปาร์ควันนี้เปิดโจทย์มาคือต้องบังคับชนะแล้วทำสกอร์ห่างถึงสองลูกค่อยจะเฮเต็มๆนะครับก็ต้องบอกว่าด้วยผลงานการออกสตาร์ทในลีกฤดูกาลนี้ของทางสปาร์ตาปาร์คไม่แปลกอกแปลกใจที่เล่นในบ้านแล้วเปิดโจทย์เปิดแฮนดิแคปเป็นต่อสเตอัวบูคาเรสต์แบบนี้นะครับชื่อชั้นนักเตะชื่อชั้นทีมและก็ชื่อชั้นลีกดูดีกว่าสเตอัวบูคาเรสต์มากนะครับเรามามองผลงานและฟอร์มการเล่นในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ head to head ที่เจอเจอกันหน่อยนะครับ head to head ที่เคยเจอเจอกันนะครับผมเจอกันมาสามครั้งสามคราวย้อนกลับไปเลยในปี สองพันสิบหก ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่แหละครับผมเป็นทางสเตอัวบูคาเรสต์ที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกว่าในการเจอเจอกันเพราะว่าในการที่เจอเจอกันปี สองพันสิบหก ในบ้านสเตอัวบูคาเรสต์นะครับสเตอัวบูคาเรสต์เปิดบ้านเบียดชนะสปาร์ตาปาร์คไป ศูนย์ศูนย์ ส่วนในบ้านของสปาร์ตาปาร์คนะครับเสมอกันมา หนึ่งประตูต่อหนึ่งแต่ที่เบนซ์บอกแหละครับว่าด้วยการออกสตาร์ทลีกรวมไปถึงผลงานในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกของสปาร์ตาปาร์คทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมาก ห้า เกมหลังสุดรวมทุกรายการทั้งในลีกและก็บอลถ้วยนะครับสปาร์ตาปาร์คชนะรวดมาทั้งหมดเลยนัดล่าสุดคือการเปิดบ้านชนะดูกาปรากมา สองประตูต่อศูนย์ในบอลลีกเช็คนะครับส่วนสเตอัวบูคาเรสต์นะครับผมในช่วงเปิดฤดูกาลโรมาเนียพรีเมียร์ลีกนะครับทำผลงานไม่เข้าเป้าเท่าไหร่นัดล่าสุดในลีกก็เปิดบ้านแพ้ให้กับทางกาลาติมา สองประตูต่อศูนย์นะครับส่วนนัดล่าสุดของสเตอัวบูคาเรสต์คือการบุกไปเบียดชนะมัคคาบี้เทออาลีฟมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์เอาจริงๆเลยวันนี้เบนเทียบชั้นแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นโจทย์หรือกระแสต่างประเทศที่เปิดมาและเอ็นเอียงไปทางสปาร์ตาปาร์คแบบนี้ผลงานและฟอร์มการเล่นดูโดดเด่นกว่าชื่อชั้นนักเตะดูดีกว่าชื่อชั้นลีกดูดีกว่าและก็ชื่อชั้นทีมดูดีกว่านะครับมาเจอเจอกันวันนี้โจทย์เปิดมาขี้เหร่จริงๆวันนี้เบนยังมองว่าความได้เปรียบในการเล่นในบ้านจะเป็นทางสปาร์ตาปาร์คที่ดูดีกว่าคู่แรกเบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่สปาร์ตาปาร์คจะเบียดชนะทางสเตอัวบูคาเรสต์ได้เป็นอย่างน้อยและมีสิทธิ์ที่จะข้ามกำแพงด้วยนะครับเลือกเชียร์ที่สปาร์ตาปาร์คเป็นรู้ก่อนเกมคู่แรกและเราไปลุยกันต่อในรู้ก่อนเกมคู่ที่สองนะครับเบนซ์ก็ยังอยู่ที่รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่ ยี่สิบห้า กันเหมือนเช่นเคยรอบคัดเลือกนะครับจะมองอีกหนึ่งคู่คิกออฟเริ่มขยับเวลาขึ้นมาอีกนิดนึงคือเวลาตีหนึ่งสามสิบนาทีจะเป็นลีลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเฟเนบาเช่นะครับผมก็ไม่ก็ไม่เชิงว่าเปิดบ้านหรอกครับเพราะว่าลีลวันนี้นะครับเตะที่สนามกลางนะครับผมโจทย์เปิดมาวันนี้เปิดมาให้ทางฝั่งลีลเปิดมาดูดีกว่าทางเฟเนบาเช่อยู่เล็กน้อยคือวันนี้ลีลต้องบังคับชนะสถานเดียวค่อยจะเฮเต็มๆถ้าในเก้าสิบนาทีออกเสมอวันนี้ลีลหูขาดไปข้างหนึ่งนะครับด้วยโจทย์ด้วยกระแสที่เปิดมาแบบนี้ก็มีความน่าสนใจมากเพราะว่าลีลกับเฟเนบาเช่ถ้าเทียบชั้นถึงชื่อทีมแล้วเบนก็ยังมองว่าคู่ขี้สูสีกันสุดๆไม่ว่าจะเป็นทางชื่อชั้นของลีกอาจจะเป็นทางลีลในลีกเอิงฝรั่งเศสอาจจะมีชื่อชั้นดีกว่าตุรกีอย่างเฟเนบาเช่แต่อย่าลืมว่าลีลวันนี้นะครับไม่ได้เล่นในบ้านของตัวเองนะครับเล่นที่สนามกลางกับช่วงที่ผ่านมา pre-season ก็ทำผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยนะครับเพราะว่า pre-season ที่ผ่านมาในการอออกไป pre-season ก่อนที่จะเริ่มฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ของลีกเอิงฝรั่งเศสนัดล่าสุดก็ชนะเซลตาบีโก้มาสามประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นก็แพ้โวบวกมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ถ้าแต่ถ้าเรามามองทางฝั่งของเฟเนบาเช่ก็ต้องบอกว่าด้วยการได้ผู้จัดการทีมใหม่อย่างโซเช่โมรินโญ่นะครับผมเข้ามาคุมทีมในรายการนี้นะครับสองครั้งเป็นการเย่าเยือนที่เจอกับลูกาโน่ก็ทำให้เห็นแล้วว่าความเก๋าเกมของผู้จัดการทีมคนนี้มันเป็นยังไงเพราะว่าในรายการนี้นะครับผมนัดอรอบคัดเลือกที่ผ่านมาคือการชนะมาสองเกมเลยนะครับไม่ว่าจะบุกไปชนะลูกาโน่มาสามประตูต่อสี่และก็อีกหนึ่งนะครับคือการเปิดบ้านชนะลูกาโน่มาสองประตูต่อหนึ่งภาพรวมๆเลยเบนซ์มองว่าวันนี้ด้วยโจทย์ด้วยอะไรที่เป็นลีลเปิดมาแล้วเตะที่สนามกลางด้วยเบนซ์ขอวัดใจซื้อสองมุมมองว่าลูกทีมของโซเซ่โมรินโญ่นะครับยังมีความกลมกล่อมมากกว่าทีเด็ดทีขาดในการเข้าทำรวมไปถึงคุณภาพแนวรับยังดูดีกว่าทางลีลมากๆเลยขอวัดใจซื้อสองมุมเชียร์เฟเนบาเช่วันนี้จะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับเป็นรู้ก่อนเกมคู่ที่สอง แล้วปิดท้ายรู้ก่อนเกมคู่ที่สามเบนขอขยับไปที่บอลลีกบ้างนะครับในบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์คิกออฟเวลาตีสองสิบห้านาทีจะเป็นรองจ่าฝูงเจ้าบ้านอย่างเบรดาบิกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟีลเคียร์นะครับโจทย์วันนี้เปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างเบรดาบิกเปิดมาคือต้องบังคับชนะแล้วทำสกอร์ห่างถึงสองประตูค่อยจะได้เฮเต็มๆด้วยโจทย์ที่เปิดมาแบบนี้หลายๆท่านอาจจะกลัวแต่เบนบอกเลยว่าบอลคู่นี้ไม่ต้องคิดหนักไม่ต้องคิดเยอะถึงเบรดาบิกจะเปิดมาแพงแต่มีแรงยิงอย่างแน่นอนนะครับด้วย head to head ที่เจอเจอกันและด้วยผลงานและฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมเรามองด้วยตาเปล่าเราเจาะลึกลงไปยังไงเห็นแน่นอนเพราะว่า head to head ที่เจอเจอกันนะครับในปีที่ผ่านมาเบรดาบิกบุกไปอัดทางฟีลเคียร์นอกบ้านก็ถึง อ่าสามประตูต่อศูนย์แล้วในบ้านเบรดาบลิกก็ชนะฟีลเคียร์ห้าประตูต่อหนึ่งกับผลงานของเบรดาบลิกในการเล่นในบ้านแล้วพวกเขาไว้ใจได้อย่างแน่นอนครับทีเด็ดที่ขาดในการเข้าทำประตูทีเด็ดที่ขาดในการที่จะเจาะแนวลึกทีเด็ดที่ขาดในการที่จะจ่าย killer pass เบรดาบลิกดีกว่าฟีลเคียร์มากและหนึ่งอย่างที่เบนมองว่าวันนี้ฟีลเคียร์น่าจะต้านไม่ไหวคือผลงานและฟอร์มการเล่นในการออกไปเป็นเกมเยือนเพราะแปดเกมหลังสุดรวมทุกรายการของทางฟีลเคียร์ในการออกไปเป็นเกมเยือนสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยวันนี้ไม่ต้องคิดหนักไม่ต้องคิดเยอะรู้ก่อนเกมคู่ที่สามถึงจะเปิดมาแพงแต่มีแรงยิงเบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่เบรดาบิกสวยจัดจัด